ทักษิณมั่นใจอะไรครับท่านผู้ชมถึงประกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะต้องกลับประเทศไทยแน่และจะกลับมาแบบหล่อๆกลับทางสนามบินสุวรรณภูมิเข้าทางประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลังท่านผู้ชมคิดว่าทักษิณแค่พูดโม้โมไปหรือเอาจริงมาผมจะเฉลยให้ฟังแต่ฟันธงได้ตรงนี้ว่าไม่มีทางได้กลับหรอกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงไม่พูดเรื่องทักษิณจะกลับประเทศไทยก็ไม่ได้หรอกครับเพราะประกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่าล่าสุดเนี่ยนะครับในการพูดคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์พูดเรื่องล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์นะครับวิจารณ์มั่วมั่วเรื่องฉีดวัคซีนผสมอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อจะดิสเครดิตความจริงท่านผู้ชมครับสิ่งที่หมอยงท่านแถลงเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่านี่เป็นการวิจัยเป็นการทดลองของคณะแพทย์นะครับและจะเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยแต่ผมขี้เกียจว่าทักษิณวิจารณ์ว่าอะไรยังไงนะครับเพราะคนคนนี้นะครับไม่เคยพูดอะไรที่จริงใจตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือการฉวยโอกาสสถานการณ์ทางการเมืองเขย่าซ้ำเติมเพื่อโค่นล้มพลเอกประยุทธ์ให้ได้ และ ที่สุดนะครับก็พูดเรื่องกลับประเทศไทยอีกเมื่อมีคนถามคนถามไม่รู้ว่าถามนำกระเซ้าเย้าแย่หรือถามเพื่อ ต้องการตอกย้ำสถานการณ์บอกว่าจริงหรือไม่ที่ว่าจะกลับประเทศไทยและถ้าลงสุวรรณภูมิจะลงประตูไหน ทักษิณบอกว่ากลับแน่บางคนบอกให้ work from ดูไบแต่ยืนยันอีกครั้งว่ากลับแน่แต่บอกเวลาอีกทียังไงก็ไปสุวรรณภูมิออกประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลังนั่นเป็นคำยืนยันที่ชัดเจน ของทักษิณชินวัตรครับ ท่านผู้ชมดู ภาพนี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กราบแผ่นดินทักษิณกลับทางสุวรรณภูมิอย่างสง่าผ่าเผยทำไมล่ะครับ ก็เพราะพรรคพลังประชาชนของทักษิณชนะเลือกตั้งโดยมีสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีกลับมาสง่างามไหมครับ โอ้โหสง่างาม พรรคพวกลิ้วล้อทั้งหลายนะโอ้โห นะครับ สุดจะบรรยายแต่ มาอยู่ได้กี่วันล่ะครับก็หนีหางจุกตูดครับ จากเดือนกุมภาปลายเดือนนะครับมาถึงมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาห้าเดือนหนีหางจุกตูดเพราะอะไรครับเพราะศาลฎีกาแผนกคดีอาญา นักการเมืองจะพิจารณาคดีที่ดินรัชดา ทักษิณขออนุญาต เดินทางออกนอกประเทศ อ้างว่าจะไปทำธุระที่ญี่ปุ่นและจีน ตอนนั้นมีการแข่งโอลิมปิกด้วย ขออนุญาตไป สิบ วัน ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรากฏว่าถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จะต้องมารายงานตัวต่อศาลไม่มา และนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แหละครับ สิบสาม สิบสี่ ปี ทักษิณไม่มีโอกาสได้กลับมาเหยียบประเทศไทย ย้ำนะครับ วันนั้นทักษิณกลับมาได้ เพราะพรรคการเมืองของทักษิณชนะการเลือกตั้ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะอำนาจทางการเมืองที่มีกับอำนาจตุลาการเป็นคนละอำนาจกัน ทักษิณมีคดีที่ค้างคาที่ต้องรอวันตัดสินยังไงก็ต้องตัดสิน และวันนี้ประกาศจะกลับเนี่ยนะครับ ผมเรียนย้ำนะครับ ว่าวันนี้นะครับ มีคดีค้างคาอยู่คดี มีหมายจับที่รอจะจับกุมอยู่เจ็ดหมายจับ วันไหนที่บอกว่าจะกลับสุวรรณภูมิประตูหน้ามาเดินเข้ามาก็โดนจับทันทีแหละครับ คดีที่ค้างคาอยู่นะครับก็คือหนึ่งคดีปล่อยกู้ Exim Bank เป็นคดีที่รู้นะครับว่าทักษิณขออนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจาก Exim Bank ให้กับรัฐบาลพม่าในวงเงิน สี่พัน ล้าน ในการปรับปรุงระบบโทรคมนาคมของพม่า เพื่อเอื้อประโยชน์ในธุรกิจดาวเทียมที่มีการสั่งซื้ออุปกรณ์จากบริษัทชินแซทเทลไลท์และบริษัทในเครือตระกูลชินวัตร คดีนี้เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งให้ออกหมายจับให้ติดตามตัวให้มาฟังการพิจารณาครั้งแรก เนื่องจากทักษิณไม่มาศาลและหนีคดี คดีที่สองก็คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษเลขท้ายสองตัวและสามตัว หรือที่เรียกว่าหวยบนดินนะครับ ศาลนัดฟังการพิจารณาคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็หนีไปแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจะมาได้ไง ก็หมายจับออกอีก สามก็คดีแปลงสัมปทานมือถือดาวเทียมเป็นภาษีสัมปทานมิตรเนี่ยครับที่ทำประเทศชาติเสียหายไปหลายหมื่นล้าน ทักษิณก็โดนยึดเงินมา สี่หมื่น ล้านนะครับศาลนัดฟังการพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อ สิบห้า ตุลาคม ห้าหนึ่ง ก็หนีศาลก็ออกหมายจับนะครับ ก็ค้างคาอยู่ และเมื่อมีการรื้อคดีมาพิจารณาใหม่ศาลก็ออกหมายจับอีกหนึ่งใบ คดีนี้คดีเดียวนะครับ โดนหมายจับไปสองใบ สี่ก็คือคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้ เก้าพัน ล้านให้กับกลุ่มกฤษดามหานคร ชัดเจนครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลา ห้าห้า นะครับศาลนัดพิจารณาไม่มาก็ออกหมายจับซื้อขายที่ดินรัชดาเป็นคดีที่ห้านะครับศาลตัดสินจำคุกสองปีก็หนีหางจุกตูดไปแล้วเหมือนว่าแหละครับหมายจับก็ตามมาคดีที่หกคดีกองทัพบกยื่นฟ้องหมิ่นประมาทคดีนี้เพิ่งเกิดมาปีห้าแปดนะครับจากการที่ทักษิณไปพูดที่เกาหลีใต้เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองและการยึดอำนาจปกครองของคสช.กระทบถึงกองทัพบก ศาลอาญาออกหมายจับเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าสิบแปดก็หนีไม่มาศาลไงคดีเยอะขนาดนี้จะกลับมาได้ยังไงครับท่านผู้ชม จะกลับมาหล่อๆตามที่ทักษิณประกาศ ก็นั่นหมายความว่าทักษิณต้องกุมอำนาจรัฐได้ และออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาล้างความผิดให้กับตัวเอง มีวิธีเดียวเท่านั้นครับที่จะทำให้ทักษิณกลับได้แต่ในวิธีเดียวนี้เนี่ยนะครับมันต้องแยกพิจารณาออกเป็นสองช่องทางช่องทางแรกนะครับที่ทักษิณจะกลับมาได้นั่นก็คือชนะการเลือกตั้ง แล้วก็ออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยเหมือนเดิมแต่เที่ยวนี้ผมเรียนได้เลยครับแหล่งข่าวภายในจากการเช็คสอบถามพูดคุยไม่มีถอยแล้วครั้งก่อนเนี่ยนะครับออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยมวลมหาประชาชนออกมาชุมนุมถอยตอนนั้นถอยเอาเชิงถอยเพื่อให้มวลชนสลายปรากฏว่ามวลชนไม่สลายไปต่อที่เขาถอยเอาเชิงให้มวลชนสลายก็เพื่อจะรักษาอำนาจรัฐให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่มวลมหาประชาชนไม่ยอมกดดันจนยิ่งลักษณ์ยุบสภาและก็นำพาไปสู่การรัฐประหาร ครั้งใหม่นี้นะครับคนของทักษิณยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะคิดเป็นในทางเดียวว่าถ้าเลือกตั้งชนะออกนิรโทษกรรมสุดซอยมวลชนจะออกมาเท่าไหร่ก็ไม่สนใจเพราะครั้งที่แล้วออกมาเป็นล้านก็ล้มกูไม่ได้นี่คือข้อสรุปของเขาอ่าน่าสนใจไหมครับแล้วทำไมเขาถึงมั่นใจว่าเขาจะชนะเลือกตั้งอ่ะผมให้ดูตารางคะแนนอีกทีดูตารางคะแนนอีกทีครับตารางคะแนนดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูปีห้าสี่เนี่ยนะครับ ทักษิณเลือกตั้งด้วยระบบเลือกตั้งบัตรสองใบนะครับได้ไปสิบห้าล้านคะแนน ประชาธิปัตย์ได้สิบเอ็ดล้านคะแนน ทักษิณพรรคเดียวนะครับได้สสรวมทั้งสิ้นสองร้อยหกสิบห้าคนเกินครึ่งครับประชาธิปัตย์ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าภูมิใจไทยได้สามสิบสี่ชาติไทยพัฒนาได้สิบเก้าชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินได้เจ็ดท่านผู้ชมครับผมจะเล่าเบื้องหลังการเลือกตั้งในครั้งนั้นผมไปสัมภาษณ์สุเทพเทือกสุบรรณคุณสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่า สนธิญาณ เราชนะอยู่แล้ว ผม กับภูมิใจไทยจับมือกันกำหนดพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยรับรองสองพรรคเกินครึ่งเพราะจริงเหรอครับ จริงเหรอจริงถ้าเราดูข้อเท็จจริงความเป็นไปได้ที่สุเทพกับภูมิใจไทยหมายถึงเนวินวางแผนคิดกันเนี่ยนะครับโอ้โหสองคนนี้นะครับปรมาจารย์ทางการเมืองสุดยอดแล้วเนวินคุมกระทรวงมหาดไทย สุเทพเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงคุมตำรวจคุมทหารกลับไปย้อนรอยดูสิครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตำรวจนะครับในพื้นที่ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของทักษิณในวันนั้นเนี่ยเป็นคนของใครแต่ผล ยับเยินครับภูมิใจไทยที่จะได้เจ็ดสิบถึงร้อยรวมมาแล้วได้แค่สามสิบสี่ ประชาธิปัตย์ที่คาดว่าสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็อยู่ในเป้าหนึ่งร้อยหกสิบแต่ทักษิณพรรคเดียวได้สองร้อยหกสิบห้าไม่ต้องวิ่งไปหาพรรคอื่นแล้วครับจบเฮนั่นคือบทเรียนปีห้าสิบสี่เลือกตั้งครั้งนี้เห็นไหมฮะพรรคเพื่อไทยแล้วทักษิณเดินเกมบัตรสองใบเต็มที่พลังประชารัฐขานรับ <laughs> โอ้โหมั่นใจ แต่มั่นใจยังไงท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาได้ครับว่าจะสู้ทักษิณได้ไหมขนาดสุเทพเนวินนะครับวันนี้ธรรมนัสกับพลเอกประวิตรก็จะมั่นใจอำนาจรัฐผมก็คิดว่าปีห้าสี่นะครับอำนาจรัฐอยู่ในมือสุเทพกับพรรคภูมิใจไทยกับเนวินไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเหมือนกันแต่แพ้ครับแต่เอามั่นใจก็ว่ากันไปนะครับแต่วันนั้นย้ายแพ้แล้วกันนะครับเพราะประชาชนจะโทษคุณส่วนอีกวิธีการหนึ่งก็คือประกาศลุกเร้าไปจะกลับเกิดแรงเหวี่ยงแรงปะทะกันเกิดม็อบซึ่งวันนี้เนี่ยครับจากปัญหาเรื่องการจัดการโควิดที่มาจากวัคซีนเนี่ยนะครับแม้จะไม่ใช่ความผิดของพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ในฐานะผู้รับผิดชอบอยู่ข้างบนปฏิเสธไม่ได้ที่พรรคร่วมรัฐบาลทำให้เกิดปัญหาหากเกิดการจลาจลขึ้นเกิดการปะทะขึ้นท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะอานนท์เงียบฉี่รุ้งเพนกวินออกมาเขย่าหวังจะกลับเข้าคุกอีกครั้งหนึ่งแล้วจุดไฟจุดไฟจุดไฟเพราะคิดว่าประชาชนเบื่อรัฐบาลประยุทธ์เต็มทีแล้วจากการจัดการปัญหาโควิดคนก็จะลุกฮือขึ้นตอนนี้ปิยบุตรก็ถอยไปตั้งหลักฝรั่งเศสโอ้โหมันได้สัญญาณบางอย่างต้องจับตาดู หากว่าเกิดการลุกฮือและเกิดการปฏิวัติประชาชนเขายึดอำนาจได้นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ เขากลับมาได้แต่สำหรับผมพนันใช่ไหมครับใครก็ได้รับแทงเต็มที่เอาพูดจริง ชาตินี้ทักษิณไม่ได้กลับประเทศไทยหรอกครับ จะกลับมาอย่างหล่อๆยกเว้นกลับมาติดคุก เพราะคนไทยไม่ยอม แล้วอย่าคิดว่า วันนี้พลเอกประยุทธ์อ่อนแอ นั่นเป็นเรื่องพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรี คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนไทยส่วนใหญ่ยังมีการเชื่อมโยงผนึกเป็นเครือข่าย พร้อมตลอดเวลาในการที่จะ ปกป้องชาติบ้านเมือง อย่าคิดหวังเลยครับ สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ